ไม่ขึ้นดาราเริ่มใหม่นะคนดูไม่ขึ้นดาราเริ่มใหม่อย่างเงี้ยเราก็คือแบบเต็มที่หมดจนกระทั่งเขาบอกเขาไม่จ่ายเงินก็โดนยกเลิกงานไปแล้ว เมื่อเช้าก็แบบว่าเหมือนจะได้งานกูต้าแล้วเขาก็ยกเลิกไปอีก <laughs> บางทีก็อยากร้องไห้แต่ว่ามันร้องไห้ไม่ออกเพราะมันเราทำอะไรไม่ได้อะนึกออกป่ะแต่สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือสู้นะคะ หลังคาคือรั่วเห็นปะตอนเมื่อกี้ฝนก็คือตกอย่างนี้เลยค่ะ แต่เมื่อก่อนชีวิตนาราได้เป็นนาราเคปะเทย มีทุกสิ่งทุกอย่างเธอดูแต่ทุกวันนี้สิแค่เงินจะซ่อมหลังคายังไม่มีเลยอะ ตอนนั้นร้องไห้หันไปมองแม่พอศาลยกมาหนึ่งร้อยสองปีอะหันไปมองแม่ว่าแม่ร้อยสองปี ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันคิดว่าไม่ได้กลับบ้านเลย ไม่อยากร้องไห้สู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องมาเริ่มใหม่ไม่อยากจะร้องให้ใครเห็น
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าชีวิตหลังออกจากเรือนจำของอนุวัติ ประทุมถิ่นนะคะหรือว่านาราเคปกระเทยไม่ง่ายเลยล่ะค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนะคะกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนะคะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหลังหลอกร่วมลงทุนขายกล่องสุ่มและถูกส่งตัวคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนที่ต่อมานะคะศาลจะอนุญาตปล่อยตัวคดีฉ้อโกงประชาชนแต่ถูกอายัดตัวอีกครั้งในคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์กระทั่งในที่สุดนะคะก็ต่อสู้จนถูกปล่อยตัวออกมาจากนั้นได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจขอโอกาสทุกคนนะคะได้ใช้หนี้ให้ผู้เสียหายจากกล่องสุ่มยอดหนี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหลือแค่สามสิบล้านพร้อมกับเผยว่าตอนนี้เหลือเงินอยู่ห้าบาทค่ะกับเสื้อผ้าชุดเดียว โดยนารานะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะว่ากลับมาที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิมไปในที่ที่ไม่เคยไปเจออะไรที่ไม่เคยเจอไม่เหลืออะไรที่เคยมีเหลือแต่ชีวิตที่ต้องสู้ต่อค่ะต่อมานะคะยังได้เปิดใจว่าแฟนที่คบหากันมาปัจจุบันก็ไปมีคนใหม่แล้วนะคะหนำซ้ำค่ะยังเอาของแบรนด์เนมที่เธอนะคะฝากไว้เอาไปขายซึ่งนารานะคะยืนยันว่าไม่คิดแค้นเอาเรื่องคิดว่าคงเป็นเวรกรรมซึ่งก็ได้ตอกย้ำเธอว่าเธอหมดแล้วทุกอย่างจริงๆค่ะเรียกได้ว่าต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่จากศูนย์กันเลยทีเดียวแต่ยังโชคดีนะคะที่ยังมีผู้ใหญ่เพื่อนๆคนรอบข้างเมตตาให้งานทำก่อนที่จะเห็นว่านารานะคะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินหาเงินมาใช้หนี้อย่างขยันขันแข็งค่ะด้วยการที่ออกมาไลฟ์สดปักตะกร้าขายสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆที่ว่าจ้าง แต่ทว่าล่าสุดนะคะก็เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาอีกค่ะเมื่อนารานะคะได้ออกมาไลฟ์สดเผยว่าโดนยกเลิกงานไลฟ์สดเพราะกระแสตกนะคะขายของไม่ได้ซึ่งในคลิปเธอได้เล่าว่าเพราะตัวเธอไม่เลิศแล้วไงก็เลยโดนยกเลิกงานนะคะแต่ตนก็เข้าใจไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ทำอะไรได้ก็ต้องทำค่ะต้องพยายาม create ทุกวันนะคะ
ด้วยความที่มันก็ไม่เลิศไงเราก็เป็น feel ที่แบบว่าโดนยกเลิกงานอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยบอกว่าโอเคแม่ไม่เป็นไรเลยเพราะหนูเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะคนก็ไม่ได้ดูแล้วนึกออกปะก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรก็เริ่มทำใหม่ทำคลิปทำอะไรได้เผื่อคนจ้างทำคลิปทำอะไรก็พยายาม create ทุกวันนะคะ
พร้อมกับเล่าว่าตนได้บอกกับทางเจ้าของแบรนด์ด้วยว่าไม่เป็นไรนะคะยินดีมากที่จะ cancel งาน เพราะลูกค้าบางคนเขาก็อยากได้ยอดขาย และตนก็ไม่อยากมานั่งบังคับให้ เอฟ ซี หรือคนที่ติดตามมาซื้อ อย่างสมมติลูกค้าจ้างตนเนี่ยหนึ่งแสนแต่ต้องการยอดขาย ห้าแสน จะให้ตนทำยังไง แต่ตนเนี่ยจะพูดคำว่าทำไม่ได้ไม่ได้ เราจะพูดว่าเราเนี่ยจะทำให้ได้ จะทำให้เต็มที่ แต่พอยอดมันไม่ได้ ตนก็รู้สึกผิดหวัง ก็เลยโดนยกเลิกไปนะคะ ก็เหลือแค่รับทำคลิป ซึ่งทำคลิปลูกค้าเขาก็จ้างมา ก็พยายามทำทุกวันให้คนเข้ามากดไลค์ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมากดไลค์ค่ะ ซึ่งทางนารานะคะก็ได้วอนขอให้คนที่ดูอยู่ช่วยกดไลค์ support ด้วย
โอเคไม่เป็นไรไม่หนูยินดีมากแบบว่าที่จะ ที่จะ cancel เพราะเพราะแต่ว่ามัดจำทางเราไม่ได้คืนนะคะเพราะว่าก่อนจะก่อนจะไลฟ์เนี่ยทางนาราเนี่ยจะคือต้องเก็บมัดจำมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่ง พอลูกค้าบางคนเขาก็อยากได้ยอดอะเราไม่อยากมานั่งเหนื่อยตรงที่ว่าแกเวลาเราไลฟ์แล้วคนไม่ขึ้นอะหรือว่าคนที่เขาไม่ได้อุดหนุนนะเราไม่อยากบังคับให้ เอฟ ซี หรือคนที่ติดตามเราอะมานั่งบังคับเราแค่อยากเป็น feel ที่อยากไปนั่งโปรโมทสินค้าให้คนได้รู้จักให้คนได้ชื่นชมตัวเราเงี้ยเราก็โอเคแล้วแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแม่นึกออกปะ เราก็โอเคทำงานได้สนุกแต่บางทีลูกค้าบางคนแบบว่าสมมติจ้างไปหนึ่งแสนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าพี่ต้องการยอดห้าแสนอย่างเงี้ยซึ่งใช่ฉันทำยังไงอ่ะ ฉันว่าพี่ทำยังไงหรออะไรเงี้ยไม่ได้เราจะพูดคำว่าทำไม่ได้ไม่ได้ความที่เราเป็น professional หรือว่าการที่เราจะทำงานในเนี้ย เราต้องแม่หนูจะทำให้เต็มที่เราจะพูดว่าเราทำไม่ได้แต่หนูจะทำให้เต็มที่ซึ่งพอมันยอดไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเราผิดหวังอะไรเงี้ยนึกออกมาแต่เจ้าของแบรนด์หลายๆคนที่ใจดีก็ยังมีก็เลยโดนโดนยกเลิกโดนอะไรไปอะไรเงี้ยก็เหลือแค่ได้รับการทำคลิปอะไรเงี้ยซึ่งทำคลิปลูกค้าก็จ้างมาแต่ว่าคนก็คือเหมือนว่ามันทุกเนี่ยพยายามทำทุกวันนะ ให้คนได้กดไลค์อะไรเงี้ยแม่แต่ว่าคนก็ไม่ได้กดหนูฝากกดคลิปนี่หน่อยแม่
จากนั้นนะคะก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวนะคะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเรื่องที่พยายามทำงานเต็มที่ แต่สุดท้ายก็โดนยกเลิกงาน แต่จะให้ไปฟ้องคงไม่ฟ้อง เพราะไม่มีปัญญา จากนั้นนะคะก็ยิ้มทั้งน้ำตาค่ะขณะที่พูดว่าเหมือนจะได้งานแบรนด์หนึ่งต่อ แต่ก็โดนยกเลิกไปอีก บางทีก็อยากร้องไห้แต่มันร้องไห้ไม่ออก เราทำอะไรไม่ได้นึกออกป่ะก่อนจะกัดฟันฝืนยิ้มบอกว่าสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือสู้ค่ะ
ไม่ขึ้นดาราเรื่องใหม่นะคนดูไม่ขึ้นดาราเรื่องใหม่อย่างเงี้ยเราก็คือแบบเต็มที่หมดจนกระทั่งเขาบอกเขาไม่จ่ายเงินส่วนที่เหลือนะเราก็บอกโอเคไม่เป็นไรเพราะเราก็ไม่อยากไปฟ้องเราก็คงไม่มีปัญญาไปฟ้องเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนยกเลิกงานไปแล้วก็เหลือแค่ทำคลิปบ้างอะไรเงี้ยเมื่อเช้าก็แบบว่าเหมือนจะได้งานกูต้าแล้วเขาก็ยกเลิกไปอีก <laughs> บางทีก็อยากร้องไห้แต่ว่ามันร้องไห้ไม่ออกเพราะมันเราทำอะไรไม่ได้นึกออกป่ะแต่ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือสู้นะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เรื่องราวนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็ทำให้ชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะก็จ้วงสินค้าที่มาจ้างนาราค่ะไม่ว่าจะเป็นจริงๆไม่เกี่ยวนะทำงานแล้วอ่ะต้องได้ค่าเหนื่อยแบรนด์ไหนพูดมาจะไม่อุดหนุนมันอยู่ที่ตัวสินค้าด้วยเนาะแล้วจะให้ เอฟ ซี เนี่ยอุดหนุนทุกแบรนด์มันก็ไม่ไหวจริงอยู่ว่าทุกคนเนี่ยอยากให้นาราเนี่ยมีงานแต่บางครั้งถ้าสินค้ามันไม่น่าซื้อคนเขาก็ไม่ซื้อจริงๆแล้วถ้าเจ้าของแบรนด์จ้างเนี่ยก็คือจ้างต้องจ่ายค่าจ้างส่วนขายได้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่คนขายแล้วนะอยู่ที่ตัวสินค้าล้วนๆค่าจ้างเขาเนี่ยต้องจ่ายขายได้ไม่ได้ไม่รู้คนละส่วนกันบางก็เข้ามาให้กำลังใจนารานะคะบอกว่านาราโตขึ้นมากขอให้นาราผ่านช่วงนี้ไปได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกคลิปหนึ่งค่ะของนารานะคะที่ทำเอาชาวเน็ตยิ่งเห็นใจเมื่อเจ้าตัวอัดคลิปเผยสภาพความเป็นอยู่ของที่บ้านนะคะฝนตกหลังคารั่วโดยในคลิปนะคะนาราเผยว่าเพราะแม่ไม่มีเงินแล้วจากนั้นเจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าพอได้กลับมาบ้านเนี่ยก็สลดใจเหมือนกันที่เป็นแบบนี้ถามว่าเสียใจไหมในสิ่งที่ตนเองทำไปก็เสียใจมันคือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วตนเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
ฝนตกฉันก็อยู่อย่างเงี้ย หลังคาคือรั่วเห็นปะ ฝนตกคืออยู่อย่างนี้เลยค่ะสภาพบ้านไม่ได้แล้วไงนึกออกปะดูดิสวัสดีสามพันสองแล้วก็ดูเคาะหัวใจหน่อยขอสี่แสนหัวใจแม่นะคะ ทุกคนดูค่ะคือบ้านเนี่ยเห็นตรงนี้ได้หมดแล้วนะคะคือขึ้นไปได้บนนี้หมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคุณแม่ไม่มีเงินแล้วค่ะนะคะขึ้นไปบนนี้หมดเลยแล้วยุงมันก็เข้าพอยุงมันเข้าก็คือเข้าคอเมื่อกี้นี้ไง พอยุงมันเข้ามันก็เข้าคอเมื่อกี้ฝนก็คือตกอย่างนี้เลยค่ะ เธอเอ็นดูฝนแล้วคือจะบอกยังไงดีอะพอที่กลับบ้านมาก็สลดใจเหมือนกันที่เห็นอะไรเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าเสียใจไหมเสียใจที่ตัวเองทำไปเพราะมันก็คือสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็อยากจะร้องไห้บอกว่า แม่ต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม น้องต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
จากนั้นนะคะนาราก็ได้พูดเตือนใจคนที่ฟังอยู่บอกว่าคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องรักษามาตรฐานตรงนั้นไว้ให้ดีๆเพราะสุดท้ายถ้าขาดเราไปสักคนเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรเลยจากเมื่อก่อนนาราได้เป็นนาราเคปกระเทยมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่มาดูตอนนี้สิแค่เงินจะไปซ่อมหลังคาเนี่ยยังไม่มีเลยอะฝากให้ทุกคนเนี่ยดูนาราเป็นแบบอย่างค่ะ
คือไม่ได้พูดให้ร้องไห้นะแต่แค่อยากจะบอกทุกคนว่า บางทีคนที่เราเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วบางทีไม่เราไม่อยู่อ่ะมันก็มีอะไรพลาด พลาดไปได้อะไรอย่างเงี้ย ถึงน่าจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะใครที่เป็นเสาหลักของครอบครัวรักษารักษามาตรฐานตรงนั้นไว้ให้ดีเพราะอะไรรู้ป่ะ สุดท้ายแล้วว่าถ้าขาดเราไปสักคนหนึ่งอะแก มันจะไม่เหลืออะไรเลยแต่เมื่อก่อนชีวิตนาราได้เป็นนาราเคปกะเทยมีทุกสิ่งทุกอย่างเธอดูแต่ทุกวันนี้สิแค่เงินจะซ่อมหลังคายังไม่มีเลยอ่ะเออถึงบอกให้ทุกคนน่ะใครที่เป็นเสาหลักครอบครัวรักษามาตรฐานให้ดีดูนาราเป็นตัวอย่าง อืมนะคะสวัสดีห้าพันคนดูแม่ ไม่อยากจะเศร้าไม่อยากจะอะไรแต่ก็แค่บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยใครที่เป็นเสาหลักครอบครัวทุกคนจะรู้ว่าพอเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วพอแบบว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วอะมันเราทุกอย่างมันจะพังหมดเลยยายก็พิการอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อย่างไรก็ตามนะคะมีอีกช่วงหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวนะคะได้เล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์วันที่ฟังศาลตัดสินจำคุกหนึ่งร้อยสองปีแต่ศาลนะคะบอกว่ารับสารภาพลดเหลือห้าสิบสองปีค่าปรับหกล้านนะคะจากนั้นนะคะก็ได้ร้องไห้ออกมากลางไลฟ์ค่ะบอกว่าตอนนั้นก็คิดว่าชีวิตนี้ตนเองจะไม่ได้กลับบ้านแล้วจากนั้นก็ได้ฝืนเล่าต่อว่าศาลเห็นว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงจึงรอลงอาญาไว้สามปีแต่ก็โดนอายัดตัวไปที่บ้านโป่งต่อนะคะซึ่งตนเนี่ยก็สู้ออกมาและก็ต้องมาเริ่มใหม่นะคะเลยไม่อยากจะร้องไห้ให้ใครเห็นค่ะ
ตอนนั้นร้องไห้หันไปมองแม่พอศาลยกมาหนึ่งร้อยสองปีอ่ะแม่กับน้องมาอยู่ข้างหลังแล้วหันไปมองแม่ว่า แม่ร้อยสองปี ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่ก็อึ้งหลังศาลก็บอกรับสารภาพเหลือห้าสิบสองปีค่าปรับหกล้าน เราก็เลยบอกว่า ตอนนั้นมันคิดว่าไม่ได้กลับบ้านแล้ว ไม่อยากร้องไห้ คืออยู่เลยนะมันไม่บอกแล้วจะไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นนะทุกอย่างมัน พอศาลตัดมาร้อยสองปีนะสารภาพเหลือห้าสิบสองปีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็อ่านคำพิพากษาว่าคำพิพากษาบอกว่า จำเลยตัวหนูอะไม่มีเจตนาที่จะโกงแล้วคือร้อยสองปีรับสารภาพเหลือห้าสิบสองปีแล้วก็ กฎหมายมันสูงสุดได้ยี่สิบปีพอกฎหมายมันสูงสุดได้ยี่สิบปีเนี่ย เขาเห็นจำเลยว่าเราอะไม่เคยมีโทษมาก่อนแล้วก็บอกว่า เราไม่มีเจตนาที่จะโกงศาลก็เลยรอลงอาญาไว้สามปีก็ออกมานึกว่าจะได้กลับบ้านแล้วก็โดนอายัดตัวไปบ้านโป่งต่อซึ่งบ้านโป่งแล้วก็ประกันตัวออกมาแล้วก็ สู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องมาเริ่มใหม่ ก็เลยไม่อยากจะร้องให้ใครเห็น
ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะส่งกำลังใจให้นารารัวๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าทาง TOP DARA ค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆให้กับนาราเคปกระเทยขอให้อดทนนะคะเชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ